สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งลาดกระบังนะฮะจากเต็นท์ยี่แปดนะนะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport นะฮะคันนี้เลยนะรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลนะฮะสนนราคาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับบอกได้เลยว่าถูกที่สุดในท้องตลาดเลยนะฮะวันนี้นะครับคันนี้เนี่ยจัดโปรมาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนๆได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะราคาดีๆ โปรดีๆ แบบนี้อยู่ไม่นานนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนๆเลยนะฮะการันตีนะครับรถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถบางเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับน่าใช้มากนะเป็นอีโคคาร์ด้วยครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โลลิตรนะฮะแล้วแบรนด์โตโยต้าด้วยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะดูแลรักษาง่ายอะไรถูกนะครับและที่สำคัญนะครับใครนะครับ ฟังดีๆนะฮะใครออกรถคันนี้นะครับภายในเดือนมีนาคมนี้นะผมแถมให้เลยนะฮะประกันเครื่องเกียร์นะครับสองปีหรือ สองหมื่น โลนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับอ่ะก่อนรับก่อนรับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงนะฮะแล้วก็ไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะฮะไฟหน้านะครับเป็น Full แอล อี ดี นะนี่ฮะโคมไฟสวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะฮะโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวานะครับ โคมไฟเดิมนะกระจังหน้าเป็น Piano Black นะฮะโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะนี่ฮะ รถสภาพใหม่กริบเลยครับลูกค้านะเดี๋ยวก่อนรับรถเนี่ย ล้างสปาทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งรับรองฉ่ำๆเลยนะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวไปรับชมภายในห้องเครื่องกันนะครับบอกได้เลยว่าสวยกริบนะฮะ อ่ะไปรับชมเลยครับนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงนะฮะ นี่ฮะหัวน็อตไม่มีขยับนะน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ รอบคันนะฮะนะรอบคันเลยนะ นี่ฮะซอกแก้มสวยๆเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้อีกรอบนะนะครับ นี่ฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับสวยๆนะฮะชัดๆอย่างนี้เลยนะฮะ การันตีนะครับรถไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนนะฮะเนี่ยโคมไฟหน้าแท้เดิมนะ นี่ไทโคอิโตะนะฮะ ซ้ายขวานะตัวแผงบังหม้อน้ำด้านหน้านะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะหมุดพลาสติกไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะครับ สวยบางเดิมนะกระโหลกโช้คเนี่ยฮะ เบ้าโช้คไม่มียุบนะฮะ สวยแบบนี้หายากมากนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย นะนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนๆนะฮะตัวเครื่องครับนะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะฝาเสื้อสูบไม่โก่งน้ำไม่ดันแน่นอนนะเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลแล้วเข้าเช็คระยะมาแล้วที่ศูนย์นะฮะโอ้โหนะดูฉนวนกันความร้อนนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะฮะ นะซีลอ่อนเดิมนะรูคมคมสวยคมชัดทุกช่องนะฮะติ๊กเกอร์กันกระแทกนะติ๊กเกอร์ใสนะครับยังอยู่ครบนะนี่ฮะติ๊กเกอร์คำเตือนนะติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์นะฮะ รถสวยบางเดิมนะฮะ มาดูกันด้านข้างต่อนะฮะ ตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตเนี่ยเขาได้เป็นล้อใบพัดนะฮะเป็น two-tone ดำปัดเงานะนะครับเป็นดิสเบรกหน้าหลังดำนะครับแล้วก็ได้สเกิร์ตด้านข้างมาด้วยนะชายสเกิร์ตเนี่ยไม่มีปีกมีแตกไม่อ้านะฮะเหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยบางเดิมเลยรอบคันนะฮะกระจกมองข้างนะฮะ เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวข้างหูกระจกนะฮะนี่ฮะลืมบอกไปนะ กระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะสำหรับคันนี้เนี่ยก็ได้ตัวคิ้วกันศาสตร์ประตูมาด้วยนะครับนะ ของศูนย์นะนะครับของศูนย์นะฮะ โอ้ ครบสวยๆมาดูด้านในกันนะฮะ นี่บอกแล้วได้ได้รถสวยโครงสร้างเดิมนะฮะ สภาพสวยๆกริบๆอย่างนี้เนี่ยนะฮะหายากมากแล้วจัดโปรให้เหลือสามเก้าเก้านะฮะนี่ฮะพนักเท้าแขนนะบุนวมหุ้มหนังเดินด้ายน้ำเงินมาให้ครบเสร็จสับนะฮะฐานสวิตช์ประตูเนี่ยเป็น piano black เป็นดำเงานะ นี่ได้ลำโพงคู่หน้ามาเสร็จสับเรียบร้อยนะชายบันไดนะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนปลายรองเท้านะนี่แผ่นเพจอยู่ด้านข้างนะฮะนะตรงรุ่นตรงปีนะ เนี่ยแผ่นเพจนะครับ ปีสองพันยี่สิบสองนะตรงรุ่นตรงปีนะฮะแผ่นเพจไม่พับไม่ยับไม่งอไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่นะหัวน็อตสวยๆใสๆอย่างนี้นะครับนะไม่มีร่องรอยการไขเลยนะน็อตไม่ขยับ นะฮะ นี่ เนี่ยภายในนะครับคุมโทนเบาะหนังสีดำเดินด้ายน้ำเงินมานะเบาะฟูเบาะฟูฟูตึงๆนะครับไม่มียุบตัวไม่มีปิไม่มีแตกนะฮะนี่ได้ผ้ายางเข้ารูปมาด้วยนะตรงรุ่นนะฮะนะ ยาริสเลยนะฮะ สวยบางเดิมแบบนี้พลาดไม่ได้นะครับลูกค้านะใครเห็นแล้วก็ด่วนๆเลยนะ เนี่ย รายได้ หนึ่งหมื่นสี่หนึ่งหมื่นห้าเนี่ยออกคนเดียวได้เลยนะเป็นเจ้าของได้เลยคนนี้นะครับรถคันนี้รถปียี่สิบสองนะครับนะ รถปียี่สิบสองนะฮะ นี่ฮะกว้างขวางนะฮะ แล้วดูดิผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะฮะเลขไมล์สามหมื่นประมาณสามหมื่นสองนะฮะเลขไมล์ประมาณสามหมื่นสองพันโลนะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ด้วยดูไปพร้อมๆกันนะฮะสเกิร์ตด้านหลังครับผมนะฮะมีมาให้อยู่แล้วนะฮะมีตัวทับทิมซ้อนแสงทั้งสองฝั่งนะแล้วก็ตรงกลางเป็นเป็นเป็น no black มาให้ครบเสร็จสับนะฮะ นี่ฮะสเกิร์ตไม่มีปีไม่มีแตกนะนะฮะ นี่ไม่มีตัวเซ็นเซอร์แต่เขามีตัวกล้องนะติดรถมาให้นะฮะอยู่ตรงป้ายทะเบียนนะฮะโคมไฟท้ายก็แท้เดิมทั้งซ้ายขวานะฮะปัดน้ำฝนหลังไล่ฝ้าหลังมีให้ครบนะฮะพร้อมด้วยตัวสปอยเลอร์หลังนะ หลังคานะฮะ นี่ฮะช่ำๆเลยนะฮะไม่ซีดไม่จางนะไม่ลอกไม่ร่อนไม่รอยไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะครับ โอ้โหนะ สวยบางเดิมแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้นะใครสนใจนะด่วนเลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะนี่ครับตัวอุปกรณ์ติดรถเนี่ยมีให้ครบนะแม้กระทั่งตัวไอเนี่ยเนี่ย ฝาบังสัมภาระเนี่ยนะครับ บางคันไม่มีมาให้นะผมต้องซื้อให้ลูกค้านะแล้วแพงด้วยนะชิ้นเดียวเนี่ยสี่พันนะฮะสั่งศูนย์โอ้โห จุกเลยนะนี่ฮะร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะฮะ นี่การรอยท้ายแทบไม่มีร่องรอยเลยนะไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะฮะสำหรับตัวยาริส หนึ่งจุดสอง Sport เนี่ยเขาได้เป็นชุดปะยางนะฮะชุดปะยางนะตัวปั๊มลมน้ำยาอะไรเนี่ยมีให้ครบนะอันนี้ผมถอดออกอยู่ก่อนเนาะนะครับ นี่ฮะมีให้ครบครับในแรงเครื่องมือมีให้ครบเสร็จสับนะฮะโคมไฟท้ายก็แท้เดิมนะ เนี่ยตัวไทยโคอิโตะนะครับ ดูซอกดูตะเข็บนะเดิมๆนะเม็ดอาร์คชัดๆอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยเม็ดอาร์คชัดๆนะฮะ ตะเข็บเดิมนะฮะหัวน็อตใสๆนะครับ แบบนี้เลยนะ การันตีนะครับโครงสร้างเดิม body เดิมนะ ได้รถปีใหม่นะฮะรถปีสองพันยี่สิบสองนะรถเข้าปีที่สามนะฮะนะยังเหลือ warranty ที่ศูนย์นะนะครับคันนี้จริงๆยังเหลือ warranty ที่ศูนย์โตโยต้านะฮะแต่ผมแถมให้อีกนะ อีกสองปีอีก สองหมื่น โลนะครับ สบายสบายเลยนะฮะ มี <coughs> warranty นะฮะประกันเครื่องเกียร์นะ ของผมประทักประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปี นะฮะ มั่นใจได้เลยครับลูกค้านะฮะ อายุงานสี่เดือนขึ้นไปนะฮะแล้วก็รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วกันเนาะขอ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะนะครับจะได้ผ่านเกณฑ์ของไฟแนนซ์ง่ายๆเนาะ หมื่นสี่พัน เนี่ยฉิวเฉียด นะฮะถ้าหมื่นสี่หมื่นหมื่นสี่ก็ลองติดต่อสอบถามทักแชทมาดูนะฮะเดี๋ยวช่วยดันทุกเกตอยู่แล้วนะฮะ ประตูไฟฟ้านะครับโจมองข้างปรับพับไฟฟ้านะนะฮะ นี่ดูเบาะคนขับนะฮะ เห็นไหมฟูๆตึงๆเลยฮะ นะครับไม่มีปีกไม่มีแตกนะฮะได้เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะนะฮะ แต่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะนะเป็นหุ้มหนังเดินได้เนี่ยน้ำเงินนะฮะ จอ touch screen ครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แสดงผลแบบดิจิตอลนะฮะนี่ฮะ สวยใสบางเดิมน่าใช้อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่านะฮะ นี่นะกุญแจนะ กุญแจเป็น immobilizer นะฮะนะ นี่โอ้เดี๋ยวเราดูเลขไมล์ นี่ฮะ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับสามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสี่โลฮะ นี่นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนครับการันตีนะฮะนี่ฮะจอ touch screen เดิมเดิมโรงงานอยู่ครบครับนะน็อตไม่มีขยับเลยนะแล้วเดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยให้ดูนะ กล้องก็ชัดมากนะฮะกล้องกล้องเป็นกล้องกล้องติดรถเนาะนะฮะไม่ใช่กล้องมาติดเองอ่ะเนี่ยเห็นไหม ชัดแจ๋วเลยนะฮะมีเส้นกราฟิกกะระยะบอกขนาดอ่าบอกระยะมาให้ด้วยนะฮะนี่เหลืออีกประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะชนนะฮะ นี่ฮะนี่ผมสตาร์ทเปิดแอร์อยู่นะเดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะฮะ สตาร์ทเปิดแอร์อยู่นะ นี่สตาร์ทเปิดแอร์อยู่เนาะนะครับ มาดูตัวเครื่องครับนะฮะ เนี่ย นิ่งๆนิ่งๆเลยนะฮะ ไม่กระตุกรอบไม่ตกนะฮะไม่มีอันไม่มีไอไม่มีควันนะฮะนี่ฮะ นี่นิ่งๆแห้งๆนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวผมทวนให้ดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะครับ จดทะเบียนเมื่อตุลาคมหกห้านะฮะ หมด warranty ที่ศูนย์ Toyota เนี่ย ปี หกแปดนะครับเดือนตุลาคมปีหกแปดนะนะครับสนนราคาคันนี้เนี่ยเปิดโปรโมชั่นให้เพียงแค่ สาม แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย นะฮะแล้วผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีเอ้ยให้สองปีนะฮะ สองปี สองหมื่น โลนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนๆได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะอยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่านะผมว่าบางทีถ้าคอมเมนต์ไว้เนี่ยผมผม ตอบไม่ทันนะติด ไลฟ์สดทดลองขับนะจัดไฟแนนซ์นะไม่ทันนะแล้วรถจัดโปรไม่ได้มีทุกคันนะเห็นนะในร้านผมเนี่ย ไม่เหลือแล้วนะนะไม่เหลือยาริสแล้วนะฮะ นะนอกนั้นรถ เก๋งใหญ่รถกระบะรถตู้นะฮะนะ นี่พลาดแล้วก็คือพลาดเลยไงนะฮะก็เลยอยากให้โทรดีกว่านะฮะสีแดงด้วยนะฉ่ำๆนะนะ นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาแล้วกันนะก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามี รถนะเข้ามามีโปรโมชั่นสวยๆเนี่ยเดี๋ยวผมรีบ ลงคลิปให้ในวันนั้นเลยนะฮะเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วเผื่อมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนคันนี้จะได้ทักทายพูดคุยสอบถามกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ